มันที่จะเป็นตัวอีอ่ะเดี๋ยวตัวอีตัวอี
โอเคมา
เขาจะเอาไปเก็บกันที่ส่งลูก
อะไรอีกไหม เอาอะไรอีกครับ ได้ช็อกโกแลตมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะ ของเล่นโน ของเล่นไม่
เฮ้ยหนูเดินผิดที่อ่ะ
สองอย่างแล้ว
มีประโยชน์ไม่ชี้
ไม่มีประโยชน์ไม่เอานะครับ ต้องมีของมีประโยชน์เท่านั้น
ไอ้เสียงอะไรล่ะ
โอ้โห อะไรเอ่ย เอาไหมเดนโซไหม
นี่มันเหมือนกัน
เลือกสิสีอะไร
อันนี้เป็นสีเขียวอันนี้เป็นสีชมพู อันนี้สี แดงอันนี้เป็นสี เขียว
อืมอืม
อันนี้25อันนี้20 20
อืม
25 25 25 20
อ่ะตกลงจะเอาอะไรไม่เอา
ยัง
อืม
นี่โลบาอีโอไม่เหมือนโลบาอีโอเลย
อือหือ
นี่ไงตอนนี้ซื้อไปแล้วตั้งแต่เด็กๆเลย
อือหือ อ่ะโอเคนะพาไปจ่ายตังค์ มา
เดี๋ยว หนูคิดว่าหนู
มา
อะไรไป ไม่ หนูลืมเตรียมขนมได้เปล่า
มาไปจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์เลย
เฮ
ไป้เขาคิดตังค์
ย
มา
มันถามอะไร
อืม
หนูจะไม่มีคิวนี่
โอเค
หนูที่เขาทำ
รอคิวไปเข้าคิว
จ่ายไม่ได้ตรงกลาง
อืม
ถ้าหนูไปผิดที่ไหนที่จ่ายตังค์ อันนี้จะเป็นเอาไว้ซื้อน้ำเอาไว้ซื้อน้ำอะไรก็ได้
อืม
ซื้อน้ำโค้กกับซื้อน้ำส้มกับซื้อน้ำแดง
อือฮึ
ซื้อน้ำโค้กเป็นฝูงเลย
อืม
น้ำโค้กเป็นฝูงนี่ไงหนูชอบมันโค้ก
อืม
อาติ เยซูด้วย
ไหนทิชชู่ ไม่ใช่นี่มันกางเกงใน
อันนี้
กางเกงซึมซับกระชับสบาย
เป็นตะเกียงเด็กจะได้แอมนี้หน่อยดีๆเกิด
อันนี้แพมเพิร์ส แพมเพิร์สสมัยเด็กๆก็ใส่อยู่
อะไร ให้
มาเข้าคิว
ที่เกียร์อยู่ตั้ง แล้วตังค์ค่ะอะไรเนี่ย
เดี๋ยวโอนเดี๋ยวโอน
เอาโอน ไอโอนเหรอ